โอ้ย เฮียชีวิตกูจะมายังไงอันนี้ค่อยดีหน่อยนะครับเหมือนเดิม แต่แม่งเพื่อนๆลองสังเกตดิ มันก็กลับเวียงๆมาอยู่แค่เนี้ย สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับในช่องลองเล่นโรม่านะครับในคอนเซปต์ที่ว่าให้เราเจ็บแทนเพื่อนนะครับ อันนี้ก็ยังไงก็เด็กๆไม่ควรรับชมนะครับแล้วก็ต้องพิจารณานะครับดูแล้วก็ผมไม่ได้ชักชวนเล่นพนันนะครับและผมก็ไม่ได้มีเอี่ยวกับเว็บใดๆนะครับเพียงแต่อยากจะเอาสูตรของคนอื่นมาลองให้เพื่อนๆดูเพราะถ้าเจ็บผมจะเจ็บแทนเพื่อนเองณวันนี้เนี่ยเขามีสูตรนะครับก็คือผมเล่นอยู่ตอนนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่ม เขาบอกว่าใช้สูตร 6996 6 บาท 9 รอบ 9 บาท 6 รอบแล้วก็ฝากทุนที่500 บาทนะครับและที่เหลือก็คือพอหมุนวนครบเสร็จก็ตีไป 10% นะครับเทอร์โบยาวๆพอแตกกลับมาวนใหม่เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคผมจะเริ่มปล่อยตกก่อนที่6 บาทนะฮะ9 รอบ ไป โจก เงียบเชียว โอเคพอได้ครับ เมื่อกี้2นะเนาะ3ก็ฟันขาดทุนเนาะ แต่เดี๋ยวลองดูโอเคอันนี้สวยครับผมสวย ตอนนี้ก็มองได้2มุมนะกลัวจะแตกเบ็ดเล็กและเบ็ดใหญ่ไม่แตกนะตอน 10% ยังไงเพื่อนๆก็ดูกันไว้นิดนึงนะครับ โอเค รอบที่5นะ โอเค รอบที่6นะครับทุนก็ยังไม่ลดลงมากรอบที่6นะ รอบที่7รอบที่8นะครับ รอบที่9โอเคก็เงียบๆอยู่ผมจะขึ้นไปที่เบ็ด9 บาทแล้วปั่นทั้งหมด6รอบนะครับโอเคไปรอบที่1ก็ยังเงียบๆนะ2 3โอ้โหเงียบเลย4ปาด โอเคยังพอมา4แต่ก็ไม่รู้จะมาจริงเปล่านะ5โอ้โหเงียบเลยว่ะ6โอเคต่อมาก็จะไปที่ 10% นะครับเทอร์โบยาวๆเนาะอย่างอันนี้เหลือ500ผมก็น่าจะไปลงตัวที่45 บาทลองดูแล้วกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ปรับเทอร์โบนะแต่ไม่ต้องตั้งอะไรก็กดไปเรื่อยจนกว่าจะแตกหนักนะครับลองดูไปลุ้น โอ้โหเงียบเลยว่ะเฮ้ย โอ้โหเงียบเลย ผมว่าแม่งน่าจะหมดใน เวลาเร็วว่ะเฮ้ยโอเคอันนี้มาสวยอยู่แต่ก็ไม่เปี้ยปังอ่ะ คือดูแล้วก็ ไม่ค่อยนะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูนะครับมันจะมีชุดใหญ่ๆมาเปล่านะโอ้โห จุกกันไปเสียดเสียดแน่นเฟ้อเลยเหมือนเปรี้ยวโอเคอันนี้มันต้องเรียกแจมโบะ แจมโบะไปเลยนะครับอันนี้เมื่อกี้เราก็แตกหนักละผมกลับไปวนนะที่6บาทนะครับ6บาทปึ๊บ เอาออกปั่นไป9รอบเนาะไป1โอเคสวยอยู่ โอเค2 3 3นะดูซิจะลงมาสวยไหมเนี่ย แม่งโอเคก็ยังพอได้นึกว่าจะมีองุ่นลงมานะ แม่งก็ไปได้เว้ย3แล้ว มันจะงงไอ้ตรงนับนี่แหละ นี่สวยเว้ยยิ่งทำให้กลัวข้างบนใหญ่เลย โอเคเข้า free spin ไปนะครับรอบนี้ เพิ่งจะปั่น3ครั้งนะ ไป ยาวๆ ก็เพื่อนๆก็ดูไว้เนาะ มันก็ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็ดูของเขามาเนาะเราก็มาลองให้เพื่อนๆดูอีกทีนึง เพราะเราเป็นคนเล่นเหมือนกันมันก็อาจจะ มีอะไรที่เป็นข้อแนะนำเพิ่มเติมได้อะไรเงี้ยเนาะ โอเค3นะไป4ก็ยังเข้ายังมาอยู่จุกจิกจุกจิกนะครับ โอเคอันนี้ก็ถือว่าน่ารักนะ ใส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 ไปยาวๆตอนเล็กตอนน้อย ดีเว้ย เข้า free spin อีกรอบนะ ผมไม่รู้นะเป็นเพราะเราไปขยี้ bet ใหญ่แล้วก็มันเลยทำให้มีโอกาส bet เล็กได้หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะ ไป free spin กันนะครับโอ้โหอันนี้สวยงามนะครับ โอ้อันนี้ก็เยี่ยมยอด แม่งงงไอ้ตรงนับกันนี่แหละเพิ่งจะ4เที่ยว แม่งละ9เที่ยวนับกันงงเลย โอเค ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าแบบอยากให้ผมลองอะไรก็ติดต่อเข้ามานะครับคอมเมนต์มา แล้วผมลองให้ถ้าได้ก็แบ่งกันถ้าเสียผมเสียเอง ไม่ไรในคอนเซปต์ที่ว่าเจ็บแทนเพื่อนนะครับ โอเค อ่ะ ไป ทีที่5โอเค โอเค ทีที่5นะ ต่อมา ทีที่6นะครับ โอเคยังพอแตะๆเนาะ6แล้วนะ โอเค7ก็มีแตะแต่ขาดทุนทุกอัน เนาะ7แล้ว8 9อันนี้ครบแล้วนะครับของเบ็ด6บาทที่9ครั้งนะตอนนี้ผมจะปรับเบ็ดขึ้นเป็น9บาทที่6ครั้งนะครับ โอเค ไปเราลองไปดูกันสวยๆเนาะปั่นธรรมดาเนาะ6ครั้งไปครั้งที่1ครับ เงียบ ครั้งที่2ครับ พอได้เนาะ ไม่ได้อะเรียกว่าขาดทุนไปนิดหน่อย ครั้งที่3 4โอเคอันนี้ก็พอได้อยู่เนาะแต่จริงๆผมพูดตรงนะไอ้นับแบบเนี้ยผมแม่งกลัวลืมที่ผายเลย แม่งจะงงไอ้ตรงที่นับนี่แหละ เลยอาจจะพูดได้น้อยหน่อยเพราะต้องมีสมาธิเนาะ4นะ ไป5แล้วกลัวนับเกินนับขาดไอ้แม่งกลายไม่ตรงสูตรอีกหางงอีก โอเค6ครั้งที่6แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือจะปรับ bet ไปที่ 10% นะครับแล้วปรับเทอร์โบนะอย่างอันนี้โอ้โหเฮียจะเล่น60บาทเลยเหรอวะอ่ะไปไม่เป็นไรเพราะจริงๆตอนเนี้ยแม่งกำไรมาแล้ว100กว่าบาทนะแต่ก็เล่นให้สุดไปให้สุดคุยกับเพื่อนแล้วเทอร์โบนะครับที่60บาทนะหรือ 10% ของยอดนะผมไปนะ ปึ๊บ โอเคมาหน่อยเฮียเสมอตัวก็ยังดีวะชิบหาย เอ้ยเฮียอะไรเนี่ยแม่งได้เว้ย แม่งไม่ free spin โอเค ไป เอามาสวยๆหน่อยเว้ย มาจะกันลงกลาง มาหัวเสือลงกลางลงสองหวยถอกเอ้ย ไม่เป็นไรก็ยังไม่เสียหายนะครับการแตกหนักของผมเนี่ยผมมองว่าตั้งแต่5เท่าขึ้นไปนะจากยอด bet อย่างตอนอย่าง120นี่ไม่ถือว่าแตกหนักแล้วแม่ง60บาทหวยแล้วดูดิ น่ากลัวจริงๆพูดตรงๆนะ มันไม่มีโชเดเชเดโอเหมือนเมื่อวานที่ผมเล่นนะเมื่อวานนี่ยังได้เสียวนะฟันทีสนุกเลย โอเคเพื่อนๆไปต่ออันนี้ก็เสมอตัวเท่านั้นเองนะครับตอนนี้แค่เสมอตัวนะ โอเคลองไปไหลยาวๆนะครับลองดู ไปแล้วนะปึ๊บตอนนี้โอเคแม่งก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ลองดูนะ ไป โอเคอันนี้แจมโบ้ผมถือว่าแตกหนักนะ360นะเพื่อนเราวนกลับไปแบบเดิมนะครับแม่งเยี่ยมยอดมากครับอันนี้ผมถือว่าน่ารักนะอ่ะลดลงไปที่6บาท9ครั้งนะครับ โอเคผมจะบอกเพื่อนๆจริงๆเนี่ยเราลง500เราได้มา797 บาทเนี่ยผมว่าแม่งคือกำไร300ละจริงๆควรหยุดนะอ่ะแต่เดี๋ยวผมไปต่ออีกสักนิดนึงให้เพื่อนๆดูนะครับและไงผมก็จะได้ลองตัดจบเนาะโอเค6บาท9ครั้งนะครับเหมือนเดิมไป โอเคนะครับผมจะดูว่ามันจะพอแตะให้ได้เท่าไหร่เนาะ เพราะเผื่อไว้ผมเก็บตังค์ไว้ลองสูตรอื่นด้วยเนาะอันนี้ครั้งที่2นะครับ ครั้งที่3ครั้งที่4เวลาผมนับแบบนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนๆนะกลัวลืมครั้งที่5โอเคอันนี้ก็สวยๆไปนะครับ โอเค ไปไหมโอ้โหแม่งนึกว่าลงให้ครั้งที่5นะเนี่ยแม่งกลัวลืม6 7แต่ผมจริงผมแนะนำจริงแต่เมื่อกี้ควรถอนละเรามีกำไรละ8แต่นี่ผมไปต่อให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ9นะครับเพราะจริงๆอยากให้เพื่อนๆถอนแต่เมื่อกี้ละกำไร300เราควรจะหยุดกับมันอะเนาะเพราะของพวกนี้เล่นสั้นๆดีกว่าต่อมาเบ็ดที่9บาท6ครั้งนะครับ1 2นะฮะ3 4โอเคอันนี้สวยนะสวยอยู่แต่ก็ไม่เยอะ ไม่คุ้มกับที่เราเจ็บไปเมื่อกี้ เพราะมันว่าวไปหลายรอบมาก5มาโล่สวยๆมึง เว้ย5นะครับครั้งที่6นะ โอเคมันก็ไม่ได้เรื่องอยู่เหมือนเดิมนะมันยังอีหลอกตอกแตกนะ โอเคต่อมาผมจะขึ้นเบ็ดไปที่ 10% นะครับคือ75แล้วนะโหเพื่อนๆอวยพรผมด้วยนะผมกำไรแล้วนะจริงๆนะแต่ผมจะไปให้สุดตามที่คุยกับเพื่อนๆไว้นะครับ75บาท 10% นะผมจะเทอร์โบไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะแตกหนักถ้ารอบนี้ได้เราก็จบเนาะโอเคไปลุย เปิบจุกเงียบไอสัตว์เงียบ เย็ดเข้เงียบไอฮา เงียบ โอ้โหแม่งเล่นหนักเว้ยเงียบเลยเงียบยาวๆเลยเนี่ย ไป โอ้โหแม่งเงียบเลยเพื่อน เชี่ยเลย เชี่ยเลย โอ้โห เฮียชีวิตกูจะมายังไง นี่ค่อยดีหน่อยนะครับเหมือนเดิม แต่แม่งเพื่อนๆลองสังเกตดิมันก็กลับเวียงๆมาอยู่แค่เนี้ย จริงๆผมแนะนำให้ถอนนะ เพราะมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่อ่ะแต่อันเนี้ยผมเดี๋ยวไปต่ออีกนิดหน่อยเนาะ6 บาทไปที่9 รอบ นับกันปวดหัวเลยไป แต่ถ้าเพื่อนๆถอนได้ถอนเลยนะจบไปเลยนะตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ อันนี้ผมขอไปต่อให้สุดนิดนึง น่ากลัว2นะครับรอบที่2แล้วนะ โอเคอันนี้ก็มาดูดีหน่อย หรือเป็นเพราะเราเล่นเบ็ดสูงเกินไปเพราะผมไม่รู้นะตอน75นะเดี๋ยวผมจะลองไม่ถึง 10% ดู3นะครับ คืออยากให้เพื่อนๆลองปรับดูนะ4อะไรที่มันเจ็บตัวน้อยที่สุดเสียวน้อยที่สุดเสียน้อยที่สุดก็เอาตรงนั้นดีกว่า4เนาะ แม่งนับก็งงนี่แหละ5โอเคยังพอมาต่อแตะต่อแตะนะฮะ รอบที่5นะเพื่อนๆนะ ดูดิมันฟันแบบขาดทุนนะผมว่าวันนี้มันอาจจะแข็งก็แบบไม่รู้นะ ยังไงก็เล่นก็ระวังระวังกันนะครับรอบที่6อันนี้ได้อยู่ แต่เห็นว่ามันจะไม่แบบสุดไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เนาะ นะ ต่อมา7ครับผม8เนาะ โอเค9 โอเคเดี๋ยวผมจะปรับไปที่9 บาท 6 ครั้งนะครับ ลองดูนะเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยอะ ไป6 ครั้งนะ1โอ้โห2 3 4โอ้โหเงียบเลยว่ะเฮ้ย5โอเคอันนี้พอได้หน่อยไว้5 ทีแล้ว โอ้โห แม่งเหมือนจะกินแล้ว6ผมว่าเหมือนมันดูดกลับนะ อ่ะต่อมาก็จะเป็นเทอร์โบแล้วนะจริงๆผมต้องเล่นที่60 บาทก็ได้แต่ว่าผมว่าแม่งเสียวผมลองเล่นที่45 บาทดูก่อนแล้วกันเนาะเปิดเทอร์โบนะครับไปนะ โอ้โหสัตว์คิดนาน โอ้โหคิดนานเว้ย แม่งน่ากลัวว่ะ ปึ๊บ ยังไม่มีโอเคพอได้อันนี้ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนักโอเคมา free spin มาโอเค free spin มานะครับอันนี้ก็น่ารักน่ารักหน่อยเนาะ โอเคแหมหน้า free spin ให้กูอีกสักทีเนาะ ได้120คงให้กูครั้งเดียวอ่ะกูดูทรงแล้วนะ เยตรูส มันไม่ค่อยแจ่มโบ๊ะนะดูวันนี้ผมไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่เลยวะ แต่ก็มันก็ทำให้ยอดผมกลับมาอยู่ที่700อีกเหมือนเดิม800ผมว่าจริงๆเพื่อนถอนเลยนะครับโอเคแบบนี้เดี๋ยวผมขอจบไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องเจ็บกันมากไปกว่านี้ก็ถือว่าสูตรนี้ถือเรียกว่าใช้ได้ เสียวหน่อยใช้ได้แต่ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมขอจบณตรงนี้เลยนะเพื่อนนะก็เท่ากับว่าวันนี้เราก็เติม500กำไร300เนาะ300ก็กินข้าวได้ยังไงเพื่อนๆผมฝากกดติดตามนะครับ ช่องลองเล่นโรม่านะครับในคอนเซปต์ที่ว่าให้เราเจ็บแทนเพื่อนนะครับแล้วใครมีอะไรก็แนะนำเชิญแนะนำเข้ามาได้นะครับสูตรไหนอะไรไงแล้วผมพยายามจะลองไปหาสูตรของเพื่อนๆพี่ๆช่องอื่นมาแล้วก็มาลองทำให้ดูเพราะผมจะทำให้เพื่อนดูและเจ็บให้เพื่อนดูโอเคแบบนี้วันนี้ผมลาก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ